สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอบคำถามกันเรื่องทรีทเมนต์นะคะ ก็มีลูกค้าถามเข้ามาว่าทรีทเมนต์ของ Sexy Hair ในกลุ่ม Healthy Sexy Hair 2 ตัวนี้ นี่เขาต่างกันยังไง เลือกใช้อะไรดี ดูก่อน เห็นไหม มาดูกันที่อันแรกเลยค่ะ ก็คืออันนี้จะชื่อว่า Healthy Sexy Hair Soy Tri-Wheat Treatment นะคะ ทรีทเมนต์ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ทำเคมีน้อยครั้งอะค่ะ ก็หมายถึงว่า 1 ปีเพิ่งทำเคมีมาครั้ง 2 ครั้งเองผมไม่ได้เสียมาก ก็คือใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้อบไอน้ำก็เอาอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ทำเคมีหนักๆเลย ขอแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ Healthy Sexy Hair Retire Color Extend Treatment ก็คือผ่านการทำศึกกับเส้นผมมาอย่างรุนแรง ดัดทำสียืดบ่อยครั้งมากใน 1 ปีก็แนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะก็คือข้อแตกต่างของ 2 ตัวนี้ แล้วก็จะบอกว่าการใช้ทรีทเมนต์ของร้านเรานะคะ มันไม่ได้ใช้แค่ไปอบไอน้ำตอนผมเสีย คือสมมุติว่าคุณไม่ได้ทำเคมีมานานแล้ว แล้วก็อยากกลับไปทำเคมีอีก รู้สึกว่าสภาพเส้นผมอาจจะยังไม่พร้อม ก็สามารถนำไปอบไอน้ำก่อนสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยทำเคมี ก็คือสามารถแก้ปัญหาแล้วก็ป้องกันการที่จะเกิด damage กับผมได้เหมือนกันค่ะ ก็วิธีใช้มี 2 แบบนะคะ ก็คือใช้ทำทรีทเมนต์หลังทำเคมีและก่อนทำเคมีค่ะ